จังหวัดที่อยู่ริมโขงมีงานบุญประเพณีและเทศกาลรื่นเริงในลำน้ำโขงเป็นงานประจำปีคล้ายกัน ในช่วงออกพรรษาเป็นเวลาน้ำมาก จะทำเรือไฟขนาดใหญ่ ออกแบบตกแต่งสวยงาม ด้วยประทีปแสงไฟ ปล่อยไหลไปตามกระแสน้ำ แสงไฟบนลำเรือดูสวยงาม แวววับไปตลอดเส้นทางสุดสายตา สมกับชื่อไหลเรือไฟ ประเพณีไหลเรือไฟมีความเชื่อเช่นเดียวกับประเพณีลอยกระทง คือการขอขมาพระแม่คงคา ที่ได้อาศัยใช้น้ำมาตลอดปี และยังเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทด้วย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย